สาเหตุที่พระพุทธศาสนาเสื่อมไปจากอินเดีย ชาวพุทธและนักปราชญ์ส่วนมากมักสงสัยว่า เพราะเหตุใดพระพุทธศาสนาจึงได้เสื่อมหายไปจากประเทศอินเดีย อันเป็นดินแดนก่อกำเนิดของพระพุทธศาสนา ปัญหานี้มีคนสงสัยกันมาก มูลเหตุมาจากสาเหตุหลายประการ ผมจึงจะขอนำสาเหตุหลักๆ 5 อย่าง มาเล่าให้ฟังกันนะครับ ข้อแรก เพราะแตกสามัคคี เพราะพระสงฆ์เกิดแตกสามัคคีไม่มีความปรองดองกัน ชิงดีชิงเด่นกันเป็นใหญ่ หลงใหลในลาภยศสักการะ ไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย เปลี่ยนแปลงแก้ไขคำสอนอันดั้งเดิมเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ ทำให้เกิดสัจธรรมปฏิรูป แม้แต่สมัยพระพุทธองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ เช่นเรื่องการแตกสามัคคีของพระภิกษุชาวโกสัมพี และพระเทวทัตเป็นต้น และได้มีสืบต่อๆกันมาไม่ขาดระยะ นับว่าเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งในวงการพุทธศาสนา อันเป็นเหตุให้ศาสนาอื่นฉวยโอกาสโจมตีได้ เท่ากับเป็นการเปิดประตูให้พวกโจรเข้ามาขโมยของในบ้าน สังคายนาแต่ละครั้งที่ทำในอินเดียจึงมีมูลเหตุมาแต่การแตกแยกของพระภิกษุสงฆ์เป็นส่วนใหญ่ 2. เลียนแบบลัทธิตันตระในศาสนาฮินดู เมื่อปีพ.ศ. 1500 พุทธศาสนาได้รับเอาลัทธิตันตระของฮินดูมาปฏิบัติ แล้วเรียกในชื่อใหม่ว่าพุทธตันตระ ซึ่งเป็นการขัดต่อคำสอนอันดั้งเดิมของพุทธศาสนา คำว่าพุทธตันตระหมายเอาพุทธศาสนาในยุคหลัง อันมีมันตรยาน วัชรยาน และสหัสยาน ลัทธินี้ก่อนที่จะเสื่อมไปจากอินเดีย ได้ไปเจริญรุ่งเรืองในทิเบต เนปาล และภูฏาน เมื่อพุทธศาสนาถือเอาลัทธิตันตระมาผสมผสานกับศาสนาตน จึงไม่มีความแตกต่างจากฮินดู ทำให้ห่างจากหลักการเดิมออกไปทุกที 3. พระสงฆ์ลืมหลักการเดิม เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานราว 100 ปีเป็นต้นมา พุทธศาสนาเปรียบเหมือนเรือไม่มีหางเสือ จึงเริ่มไม่เกรงใจกันและกัน และได้เริ่มมีทิฐิ ไม่ยอมอยู่ร่วมกัน แยกออกเป็นนิกายมากมาย ต่อมาเริ่มรับเอาแนวคิดแบบฮินดูเข้าไปมาก เช่น แนวความคิดพระโพธิสัตว์ที่เริ่มเน้นแบบเทพเจ้าฮินดู แนวความคิดเกี่ยวกับพระอาทิพระพุทธที่เลียนแบบพระพรหม และการถือเอาลัทธิตันตระของฮินดูเข้ามาผสม ทำให้ลืมหลักการ ราวพ.ศ. 1600 เป็นต้นมา ก่อนการรุกรานอินเดียของมุสลิม พระสงฆ์บางกลุ่มลืมหลักการเดิมไปมากถึงขนาดมีภรรยา เป็นพ่อมดหมอผีเองเพื่อหาเลี้ยงชีพ และเรียกตนเองว่าสิทธะไม่ใช่ภิกษุเหมือนเดิม 4. พุทธบริษัทไม่สนใจปกป้องศาสนาของตนเอง ในอินเดียโบราณ พุทธบริษัทสมัยหลังมีแนวคิดว่า ชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ กล่าวคือ พระสงฆ์จะดีจะเลวก็ช่างไม่ใช่ธุระ ไม่ใช่ภาระของตนเองที่จะต้องสนใจ ต่อมาพระสงฆ์เริ่มห่างเหินจากชาวบ้าน ชาวบ้านก็เริ่มห่างเหินวัด ไม่ได้สอนบุตรธิดาให้ยึดมั่นในศาสนาที่ตนเองนับถือ โดยถือว่าพุทธศาสนาเป็นเรื่องของพระไม่เกี่ยวกับชาวบ้าน เมื่อกองทหารมุสลิมเข้ามาโจมตี จึงไม่มีใครเข้าช่วยเหลือพระได้เลย เมื่อทหารมุสลิมทำลายพระสงฆ์จนหมด ชาวบ้านก็ลืมพุทธศาสนาได้อย่างง่ายดาย 5. พระพุทธศาสนามีคำสอนที่ทวนกระแส เพราะเหตุที่คำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นคำสอนที่ทวนกระแส คือ ดิ่งสู่ความเป็นจริง เป็นการฝืนใจคนอินเดียในสมัยนั้น แนวคำสอนของพุทธศาสนาเรื่องการไม่สนับสนุนการอ้อนวอน ก็ขัดต่อความรู้สึกคนในสมัยนั้น ที่นิยมการอ้อนวอนบูชาบวงสรวงสิ่งที่ไกลตัว เพื่อหวังลาภสักการะหวังเป็นที่พึ่ง แนวคำสอนของพุทธศาสนาดึงคนเข้ามาหาหลัก ไม่ใช่ดึงหลักเข้ามาหาคน ไม่บัญญัติไปตามความชอบของคนบางคน ทำให้ปุถุชนผู้เบาปัญญาเกิดความเบื่อหน่าย และหันไปนับถือศาสนาอื่นได้ นอกจากนั้นหลักคำสอนเกี่ยวกับปฏิเวทวรรณะของคนชั้นสูง ก็ไม่อยากให้มีการล้มเลิกลัทธิประเพณีของเขา บางครั้งคนเหล่านี้ไม่ได้นับถือศาสนาด้วยปัญญา แต่นับถือด้วยการยึดมั่นอยู่กับพิธีกรรม จึงทำให้เป็นการขัดต่อความเชื่อของเขา หากท่านชอบวิดีโอนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ